สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้พี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ ของฟรีที่เราจะรับนะคะ ก็อยู่ใน map I Heart Land Music Tycoon นั่นเอง วิธีรับนะคะ เราเห็นด้านซ้ายด้านบนไหมคะ มี0/10นะคะ เราจะต้องหาไอ้ที่เป็นรูปนี้นะคะให้ทั้งหมด 10 อันนะคะ เราถึงจะได้รับของฟรีนะคะ แบบนี้อยู่บนนู้นเลยเห็นไหมคะ เป็นอันใหญ่ๆเลยนะ ก็ไปหากันเลย ชึบ เย้ ได้แล้วนะคะ 1 อันนะนี่ ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย 1 อันนะ ตอนนี้ก็มีเพลงให้ฟังด้วยเพราะมากนะคะ นู่นที่เห็นอยู่ตรงนู้นไปกันเลย ปั่นจักรยานดีกว่านะคะ 2 อัน อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 อันที่ 6 อันที่ 7 รอบนอกอย่างเดียวเลยนั่นเนี่ย น่าจะต้องเข้าไปในเมืองกันแหละ อยู่ตรงนี้ อันที่ 8 โอ้ 2 อันเลย อันที่ 9 อยู่ข้างเวทีเลยนะคะ เอ๊ะ เหมือนเห็นตรงนั้นอะเหมือนเห็นตรงนี้ใช่หรือเปล่า เฮ้ย มีจริงๆด้วย นี่นะคะ อันสุดท้ายอยู่ด้านบนนะคะ ชึบ ได้รับแล้วนะคะ เป็นเหมือนแท่งไฟใช่ไหม เหมือนว่าเอาไปยืนส่องนักร้องนะ แล้วก็คล้ายๆไมโครโฟนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กัน นี่นะคะ เป็นแท่งไฟนะคะ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนมงกุฎเลย แล้วข้างนอกก็จะเป็นเหมือน ใสๆหน่อยนะ เป็นแก้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นแท่งไฟและไมโครโฟนไปในตัวแล้วกันนะคะ ชึบ ว้าว ใส่ไปที่เรียบร้อยนะคะ มองเป็นไมโครโฟนไหม พี่มองเป็นไอเนี่ย โคมไฟนะ <laughs> ที่เหมือนว่าเป็นแก้วคริสตัลอะไรเงี้ยนะคะ เป็นหรูๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีป้ายสัญลักษณ์ไอ้ที่เราหาเมื่อกี้นะคะ น่าจะเป็นของวงนักร้องเมื่อกี้หรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้จักด้วยนะคะ แต่ว่าเพลงเพราะมากนะคะ เล่นไปฟังไปเพลินเลยนะคะ ก็ใครว่างแล้วก็อย่าลืมมารับนะคะ ก็ตามที่พี่เก็บเลยนะคะ วิ่งวนๆเอาก็ได้นะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ส่วนป้ายนะก็หาไม่ยากนะคะ วิ่งรอบๆแมปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหาไม่เจอก็จะมีแบบสำคัญก็อยู่ข้างบน 2 อันนะคะ อยู่ตรงหน้าเวทีนะคะ ที่เป็นปลากัว 2 อันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปละจ้า